นี่นะคะจะแจ่วพริกเขียวปลาป่นค่ะ ก็มีพริกเขียวกระเทียม หอม แล้วก็อืม มะเขือเทศค่ะ ใส่เพื่อความนัวแล้วก็กลมกล่อม คั่วให้พริก เขานิ่มเขาหอม แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตำกันนะคะ คั่วพริกหอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ครกเลย ต่อจากนั้นใส่ผงชูรสลงไป แล้วก็โขลก ปลาป่น ใส่ลงไป น้ำปลาร้าค่ะ มะนาว แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ กินกับแคบหมูไข่ต้ม มะเขือเปราะ เสร็จแล้วนะคะ แจ่วพริกดิบปลาป่น กินกับกุนเชียง แคบหมู ไข่ต้มยางมะตูม แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ ที่เหลืออยู่ในตู้เย็น <laughs> ยังไม่ได้ซื้อไปซื้อผักใหม่ พริกเขียวนี่ก็เป็นพริกที่ เอ่อ ที่มันขึ้นเองแล้วดกๆ ที่เขี่ยเก็บไว้นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทอดแหนมอีกอีก เม็ดสวยมากเลย นี่เดี๋ยวจะทอด เอ่อ ทอดไข่เจียวแหนม ใส่พริกเขียว แล้วก็ เอ่อ ใส่ใบโหระพา จะกินกับข้าวต้ม นี่ค่ะ แจ่วพริกเขียว กินกับกุนเชียง แคบหมู มะเขือเปราะ ไข่ต้มยางมะตูมค่ะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ